สวัสดีค่ะ EP นี้ก็ยังอยู่กับบรรณารักษ์เฟย์อีกเช่นเคยนะคะ Turnitin EP นี้ค่ะเฟย์จะมาพูดถึงการอ่านรายงานผลการคัดลอกสำหรับนักศึกษาค่ะ หลังจากที่นักศึกษานะคะส่งงานในระบบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ระบบเนี่ยเปรียบเทียบการคัดลอกเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีวิธีการอ่านอย่างไรไปติดตามรับชมกันค่ะ หลังจากที่ระบบนะคะทำการเปรียบเทียบการคัดลอกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีตัวเลขเปอร์เซ็นต์แบบนี้ขึ้นมาค่ะ นักศึกษานะคะก็สามารถคลิกที่ตัวเลขเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะอ่านรายงานผลการคัดลอกได้ค่ะ หลังจากนั้นก็จะโชว์หน้าตาประมาณนี้นะคะ หากต้องการนะคะที่จะทราบรายละเอียดการซ้ำของข้อมูลนะคะ นักศึกษาสามารถกดที่ตัวเลข 88 ตรงนี้ได้ค่ะ ก็จะแสดงแหล่งที่มาซ้ำนะคะ ก็จะมี 5 แหล่งหลักๆด้วยกันค่ะ อย่างแหล่งที่ 1 นะคะ ก็คือ Barton เป็น Publication นะคะ อันนี้ซ้ำถึง 48% ด้วยกันค่ะ หากอยากทราบว่าตรงไหนบ้างนะคะ ที่ซ้ำกับแหล่งที่ 1 ก็สามารถมาดูไฮไลท์ได้ค่ะ มันจะมีแถบเป็นไฮไลท์สีแดงนะคะ แล้วก็เขียนหมายเลข 1 แบบนี้ค่ะ แสดงว่าบรรทัดนั้นๆนะคะ มีการซ้ำจากแหล่งที่มาอันที่ 1 ค่ะ หรือจะเป็นแหล่งที่มาอันที่ 2 นะคะ ที่เป็น Internet Source ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นไฮไลท์สีชมพูค่ะ แล้วก็มีตัวเลขขึ้นมาว่าเป็น 2 นะคะสำหรับ Internet Source นะคะ หรือว่าจะเป็น Publication ก็สามารถดู Full Source View นะคะ ดูแหล่งที่มาของต้นฉบับได้ค่ะ โดยการคลิกไปที่ตัวเลขนั้นๆค่ะ แบบนี้นะคะ ก็จะโชว์เนื้อหาประมาณนี้ค่ะ แล้วก็สามารถคลิกตรงนี้ค่ะ เพื่อดูแหล่งที่มาฉบับเต็มได้ค่ะ แต่หากซ้ำกับแหล่งที่มาที่เขียนว่า Student Paper แบบนี้นะคะ ก็คือซ้ำกับรายงานของนักศึกษาที่ส่งมาก่อนหน้านี้ จะไม่สามารถอ่านรายงานฉบับเต็มได้นะคะ ด้วยข้อจำกัดทางลิขสิทธิ์นะคะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ ไฮไลท์ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ซ้ำกับแหล่งที่มา 3 นะคะ อันนี้ เวลาที่คลิกเข้าไปที่ตัวเลข 3 แบบนี้นะคะ ก็จะไม่โชว์ Full Source View ค่ะ ก็จะขึ้นข้อความแบบนี้นะคะ แต่หากอยากจะทราบนะคะว่ารายละเอียดในแต่ละแหล่งที่มาเนี่ยมีรายละเอียดอย่างไรบ้าง ก็สามารถคลิกที่ตัวลูกศรตรงนี้ได้ค่ะ มันก็จะบอกนะคะว่าใน Publication Button นะคะจะซ้ำในส่วนไหนของ Publication บ้างค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็จะบอกรายละเอียดต่างๆนะคะ นักศึกษาก็สามารถตรวจสอบและกลับไปแก้ไขที่รายงานได้ค่ะ แล้วถ้าหากนักศึกษานะคะที่ต้องการพิมพ์ผลการคัดลอกนะคะ หรือว่าจะบันทึกผลการคัดลอก ก็สามารถคลิกที่สัญลักษณ์ตรงนี้ได้ค่ะ แล้วก็ให้เลือกเป็น Current View แบบนี้นะคะ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จนะคะ ไฟล์ที่ได้ก็จะเป็นไฟล์ PDF ค่ะ ก็จะแสดงรายละเอียดแหล่งที่มาซ้ำต่างๆนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีสรุปนะคะในหน้าสุดท้ายค่ะ ว่าซ้ำกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็แหล่งที่มาใดบ้างค่ะ สำหรับการอ่านรายงานผลการคัดลอกสำหรับนักศึกษาก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะคะ แต่หากนักศึกษานะคะที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติม ก็สามารถสอบถามพวกเรามาได้ที่เพจ Facebook Thammasat University Library หรือจะเป็น Line @tulibrary ได้ค่ะ EP หน้าเฟยจะมาพูดถึงหัวข้ออะไร อย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะ สำหรับ EP นี้สวัสดีค่ะ